大家好สวัสดีนักเรียนชั้นม .สอง แล้วก็ม .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิดีเรียนภาษาจีนผ่านคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ ดูวิดีโอได้นะคะ สามารถดูวิดีโอได้ก็ไม่ต้องมารับใบงานใบความรู้ ที่โรงเรียนนะคะ แต่ใครที่อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าไม่สามารถที่จะดูวิดีโอผ่าน Facebook ได้นะคะ ก็สามารถมารับใบความรู้ที่โรงเรียนได้นะคะ ติดต่อเราซื้อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ใบความรู้ไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้ไฟล์ใบความรู้ก็ทักแชทมาคุยส่วนตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราซื้อจะส่งไฟล์ ใบความรู้ไปให้นะคะ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มเรียนกันต่อเลยดีกว่านะคะ อ่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการซื้อของ ซึ่งในคาบเรียนเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเอ่อ เรื่องอะไรนะ เราได้เรียนเกี่ยวกับอาหารขนมอ่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังจำได้ไหมคะ พวกปิ้งฉีหลินอ่า มีอะไรอีกคะ มี ปิ้งฉีหลิน มี อ่า ปิ้งฉีหลินแปลว่าอะไรแล้วคะ ไอศครีม มีอะไรอีกคะ มีอืม เดี๋ยว อ่า มี เฉียวเคอรี่ เฉียวเคอรี่ แล้วก็เฉียวเคอรี่ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ แล้วก็มีคำว่าอะไรอีกคะ อ่าครัวซอง ว่ายังไงแล้วคะ นิ้วเจียวเมี่ยนเปา นิ้วเจียวเมี่ยนเปา อ่าแล้วก็มีลูกอม ลูกอมภาษาจีนว่าอะไรคะ ถางกัว ถางกัว แปลว่าลูกอมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีอีกไหม อืม เราซื้อเองก็จำไม่ได้นะคะ เออโอเค อ่ะ เรามาเรียนต่อเลยดีกว่า อ่า อ่ะ วันนี้นะคะคำศัพท์ใหม่ที่เราซื้อจะให้นะคะ มีแค่สองคำนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยลอกพินลอกตัวจีน พินอิน แล้วก็คำแปลภาษาไทยลงไปในสมุด แล้วก็คัดนะคะ คำละหกรอบนะคะ คัดเฉพาะตัวจีน คัดเฉพาะตัวจีนนะคะ คำละหกรอบ อ่ะ คำแรกวิธีการเขียนนะคะ ก็คือ e เดี๋ยวติดขัดเล็กน้อย เราซื้อขอเขียนแป๊บนึงนะคะ เพื่อที่จะให้คอมมัน มันจูนก่อนว่าไม่ต้องขึ้นแป้นพิมพ์มา วิธีการเขียนก็คือ e 二三四โอ้ขึ้นมาตลอดเลย เร็ว นะคะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อค่อยไปตั้งค่านะคะแต่ว่าครั้งนี้อาจจะต้องรำคาญไอตัวแป้นพิมพ์ขึ้นมาเรื่อยๆบ่อยๆอ่ะคำนี้อ่านว่าชี่ค่ะพูดตาม ไม่ใช่ชวี่นะคะไม่ใช่ชวี่แต่ชี่ อ่าที่เราซื้อที่พวกเรามักถามเราซื้อว่าภาษาไทยเขียนยังไงภาษาไทยเขียนคำอ่านยังไงเราซื้อว่าเราซื้อเขียนไม่ได้เขียนไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่มีในภาษาไทยนะคะแต่ที่เราซื้อเขียนให้เนี่ยเพราะว่าเผื่อเราจะได้เก็บไว้ทบทวนด้วยตัวเองนะคะพอเห็นภาษาไทยแล้วอาจจะนึกออกนะคะอ่าที่สำคัญก็คือเราจะต้องพูดตามเราซื้อเยอะๆนะคะเราจะได้ไม่ออกเสียงเพี้ยนเราจะได้ไม่ต้องอ่านว่าชวี่นะคะให้อ่านว่าชี่ ชี่ แปลว่าไปนะคะให้เราพูดชี่แต่ว่า พอเอ่อทำปากจู ชี่ ชี่ใช่ไหมคะชี่ปากจูนะคะอ่านแปลว่าไปวิธีการเขียนค่ะ e r แป๊บนึงนะคะว่าสามารถย่อได้ไหม เดี๋ยวเราซื้อแป๊บนึงนะคะซื้อขอเวลาแป๊บนึง ว่ามันสามารถย่อได้ไหมตรงนี้ ก็ย่อไม่ได้นะคะ อ่ะ ซาน ไม่ได้ เดี๋ยวเราซื้อขอตั้งค่า แป๊บนึงค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตั้งค่าดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเสียเวลา อ่ะคำนี้อ่านว่าชี่แปลว่าไปนะคะวิธีการเขียนอีกรอบแล้วกันนะคะตรงนี้ e 二三四五คำนี้อ่านว่าชี่แปลว่าไปให้เราลอกตัวจีนพินอินแล้วก็คำแปลลงไปนะคะภาษาไทยเราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เรียนแล้วเราไม่ได้ฟังหรือซื้อพูดนะคะเราจะออกเสียงเพี้ยนแน่นอนนะคะคำนี้อ่านว่าชี่ ชี่แปลว่าไป我去แปลว่าอะไรคะ我去แปลว่าฉันไป我去了ฉันไปแล้วอืม我不去ฉันไม่ไปอ่ะถ้ามีปู้ตรงนี้我不去ฉันไม่ไปนะคะอ่ะลอก ลงไปแล้วก็คัดทั้งหมดหกรอบนะคะให้เรากดหยุดวิดีโอนะคะแล้วก็คัดหกรอบหรือเราจะเว้นไว้ก่อนนะคะแล้วก็ฟังเหล่าเสืออธิบายให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลอกทีเดียวก็ได้นะคะต่อมาค่ะคำว่าชางเตี้ยน ชางเตี้ยนมีกี่พยางค์คะมีชางเตี้ยนมีสองพยางค์เพราะฉะนั้นจะต้องเขียนแยกเป็นสองช่องนะคะเรามาเขียนชางก่อน เส้นแรกก็คือเส้นนี้นะคะเส้นแรก อี เขียนกลางอากาศก่อนก็ได้ค่ะ 二三四五六七八九十十一อ่านว่าชังนะคะต่อไปคำว่าเตี้ยนค่ะเส้นแรก 一二三四五六七八พูดตามค่ะ商店商店แปลว่าร้านค้านะคะ商店แปลว่าร้านค้าอ่ะเรามาเขียนในสมุดพร้อมกันสำหรับใครที่ยังไม่เขียนทีนะคะเราเขียนตามเราซื้อช้าๆตรงนี้แล้วกันนะคะหาที่ว่าง อี เขียนตามเลยค่ะ二三四五六七八九十十一อ่านว่าชังชังหอลิ้นด้วยนะคะอ่าเห็นไหมถ้าเราสมมุติว่าเราไม่ได้ฟังเราจะพูดว่าอะไรคะซางเพี้ยนนะคะต้องพูดว่าชังชังเตี้ยนต่อไปคำว่าเตี้ยนค่ะอี二三四五六七八อ่ะพูดตามค่ะ商店แปลว่าร้านค้านะคะร้านป้าตีนะคะก็คือร้านค้าเรียกว่า商店นะคะร้านขายของชำทั่วไปค่ะเราจะเรียกว่า商店นะคะอ่า商店ถ้าไปไปภาษาจีนพูดว่า去แปลว่าไปไปร้านค้าพูดว่าอะไรคะ去商店去商店ถ้าฉันไปร้านค้าอะไรเอ่ย我去商店我去商店ฝึกพูดเยอะๆนะคะเราจะได้ออกเสียงได้ถูกต้องชัดเจน商店ร้านค้าร้านค้านะคะ商店ลอกลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมคัดตัวจีนหกรอบนะคะใครที่คัดไม่เสร็จก็กดหยุดวิดีโอไว้นะคะส่วนใครที่คัดเสร็จแล้วเรามาดูวิดีโอเรามาเรียนกันต่อนะคะต่อมาคำศัพท์เพิ่มเติมค่ะให้ลอกลงไปในสมุดเพราะว่าเป็นคำที่เราเคยเรียนแล้วแต่เราอาจจะจำไม่ได้เราซื้อก็เลยจะให้ทบทวนนะคะแค่ลอกก็คือ 买买แปลว่าซื้อนะคะโดยไม่ต้องคัดนะคะอ่ะเราซื้อจะให้เราเขียนตัวจีนไปพร้อมๆกันนะคะ อี เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ 二三四五六 ตรงนี้จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ อ่านว่าหมาย แต่เราซื้อว่าถ้าตัวเขียนแบบเราเนี่ยควรจะติดนะคะ หมาย แปลว่าซื้อ เหมือนเดิมค่ะ คำอ่านภาษาไทยจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ หมาย แปลว่าซื้อนะคะ ต่อมา ต่อมานะคะ ถ้ายังไม่เสร็จก็กดหยุดวิดีโอได้นะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าเย่า เย่า แปลว่าต้องการหรือแปลว่าอยากนะคะ เขียนพร้อมกันค่ะ อี เอ ซาน ซื่อ อู่ ให้ทะลุนะคะ แต่ไม่ทะลุด้านบนนะคะ สังเกตด้วย ลิ่ว ชี ปา เจียว ให้เขียนให้พอดีในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ใครที่ออกนอกกรอบนั้น ลบแล้วเขียนใหม่นะคะ เพื่อความสวยงาม คำนี้อ่านว่าเย่า แปลว่าต้องการนะคะ ต่อมาค่ะ คำถัดมาคำว่า หนาร์ หนาร์ นะคะ ตัวนี้ตัวเอ๋อ หนา ตัวนี้ตัวเดียวอ่านว่าหนา ตัวนี้อ่านว่าเอ๋อ เวลาอ่านรวมกันนะคะ เราจะอ่านว่าหนาร์ หนาร์ ถ้าเราดูแต่เฉพาะตัวไทย เราก็จะอาจจะทำให้เราออกเสียงเพี้ยนได้นะคะ หนาร์ หนาร์ ตวัดลิ้นขึ้นค่ะ หนาร์ แปลว่าที่ไหน รู้สึกว่าเราเคยเรียนแล้วนะคะ คำนี้ วิธีการเขียนค่ะ เขียนโขสี่เหลี่ยมข้างหน้าก่อนค่ะ อยู่ในช่องเดียวกันนะคะ ตัวนี้อยู่ในช่องเดียวกันนะ พยายามเขียนตัวเล็กนะคะ อี พร้อมกันค่ะ เอ ซาน แนวนอนลงล่างมีตะขอซื่อ อู เลี้ยว ชี คล้ายเลขสามมีตะขอปา ขีดลงล่าง เจียว อีกหนึ่งช่องค่ะ ช่องถัดไป อี แล้วก็เอ อ่านตามค่ะ หนาร์ หนาร์ แปลว่าที่ไหน หนาร์ ฝึกพูดเยอะๆนะคะ ต่อมา คำศัพท์เพิ่มเติมตัวต่อมาก็คือคำว่าเน เน แปลว่าล่ะนะคะ ถ้าเราซื้อสอนเร็วเกินไปเรากดหยุดวิดีโอได้เลยนะคะ เน แปลว่าล่ะ อี มาอีกแล้วตัวนี้ เอ ซาน ซื่อ 五六七八คำนี้อ่านว่าเน เน แปลว่าล่ะ นะคะ ต่อมาค่ะคำว่าเชียนปี่ เชียนปี่แปลว่าดินสอนะคะเชียน แล้วก็ปี่ นะคะมีแค่หนึ่งพยางค์เชียนปี่แปลว่าดินสอเชียนปี่ดินสอนะคะเชียนปี่ดินสออ่ะเรามาเขียนคำว่าเชียนอยู่ในหนึ่งช่องนะคะเขียนให้ได้ในหนึ่งช่องพยายามเขียนตัวเล็กค่ะ อี เอสามเห็นไหมคะ 四อันนี้ติดกับเส้นที่สองนะคะ 一二三四五六七八九十อ่านว่าเชียนชอช้างค่ะเชียนต่อไปคำว่าปี่แปลว่าถ้าปี่คำเดียวนะคะแปลว่าปากกาถ้าเชียนปี่แปลว่าดินสอนะคะปี่ปากกาค่ะอีเอสาม四五六七八九十ตรงนี้ให้พอดีกับเส้นนี้นะคะ อ่านตามค่ะเชียนปี เชียนปีแปลว่าดินสอนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ค่ะอ่านตามค่ะ หมาย หมาย หมายแปลว่าอะไรคะซื้อนะคะต่อมาอันที่สองเย่า เย่าแปลว่าอะไรคะ ต้องการอันที่สามค่ะหนาร์ หนาร์แปลว่าที่ไหน เน เน แปลว่าล่ะ สุดท้ายค่ะเชียนปี่ เชียนปี่แปลว่า ดินสอนะคะ ต่อมาค่ะนี่ก็คืองานของเรา ให้นักเรียนลอกพินอินนะคะด้านล่างนี้แล้วก็เขียนประโยคภาษาจีนตามพินอินที่กำหนดและแปลเป็นภาษาไทยค่ะคำนี้อ่านว่าหนีเราก็เขียนหนีด้านล่าง นะคะแล้วก็เขียนหนีด้านล่าง ต่อมาคำนี้อ่านว่าเย่าเราก็เขียนเย่าด้านล่าง ลอกพินอินด้วยนะคะอ่า去哪儿โอเคนะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะอ่ะก่อนที่จะเขียนก่อนที่จะลอกนะคะเราซื้ออยากจะให้พวกเราเนี่ยฝึกอ่านก่อนนะคะ อ่านตามค่ะ你要去哪儿你要去哪儿哪儿แปลว่าอะไรคะคุณเย่าแปลว่าอยาก去แปลว่าไป哪儿แปลว่าที่ไหนสรุปแล้วแปลว่าอะไรคะ คุณอยากไปที่ไหน你要去哪儿หรือว่าคุณจะไปที่ไหนก็ได้ค่ะคุณจะไปที่ไหนก็ได้ ต่อมาข้อที่สองนะคะ เราจะกดหยุดวิดีโอเพื่อเขียนภาษาจีนลอกก่อนก็ได้แล้วก็เขียนคำแปลได้นะคะหรือจะฟังเราซื้ออธิบายให้จบก่อนแล้วค่อยทำทีเดียวก็ได้ค่ะ ต่อมาข้อสองอ่านตามค่ะ我要去买冰淇淋อีกรอบนะคะ我要去买冰淇淋แปลว่าอะไรคะฉันอยากไป 买ซื้อ冰淇淋ไอศครีม你呢你呢แปลว่าคุณล่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ我要去买冰淇淋อ่านตามค่ะ去买我要去买冰淇淋你呢ฉันอยากไปซื้อไอศครีมคุณล่ะนะคะต่อมาข้อที่สามค่ะ我要去商店商店แปลว่าร้านค้า买铅笔铅笔แปลว่าอะไรแล้วคะดินสออ่านตามอีกหนึ่งรอบค่ะ我要去商店买铅笔อีกรอบนะ我要去商店买铅笔อ่านใจหลายลองอ่านเองค่ะ นะคะอ่านว่า我要去商店买铅笔นะคะแปลว่าฉันจะไปไปไหนคะไปร้านค้าซื้ออะไรซื้อดินสอนะคะก็คือฉันจะไป ซื้อดินสอที่ร้านค้านั่นเองนะคะให้เราเขียนตัวจีนแล้วก็คำแปลภาษาไทยลงไปนะคะ พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือให้พวกเราเนี่ยถ่ายรูปสิ่งที่เราได้จดลงไปในสมุดของเราให้ครบทุกหน้าเลยพร้อมกับเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะเราซื้อจะได้รู้ว่าผลงานชิ้นนี้เป็นของใครแล้วคนที่ส่งคือเราซื้อจะเช็คเวลาเรียนให้นะคะใครที่ไม่ส่งจะถือว่าขาดเรียนในวิชานั้นๆในคาบนั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ ใจเจียนโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะถ้ามีคำไหนที่เราเขียนไม่ได้นะคะเอ่อ เขียนมาในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะถามอาจจะถามเราซื้อว่าเราซื้อคะเขียนว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคำว่าวอเราซื้อเขียนยังไงแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะถามได้ถ้าเราซื้อตอบช้าอาจจะทักแชทส่วนตัวมาก็ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ใจเจียน